ว่าไปมาราไหว้นะครับ เราก็จะให้ศิลปินฝ่ายหญิง ประจำทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ออก รำถวายมือ นำทีมโดย นางเอกผู้นำทีมงาน สาธุสาธุสาธุ บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ สถานที่ ลานจอดรถ อยุธยาซิตี้พาร์ค หรือว่าโรตัส จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศิลปินออกรำ ด้วยความเคารพ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าทุ่งเจ้าท่านะครับ พระภูมิเจ้าที่ และศาลตายาย พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบุญบารมีนะครับคุ้มครองทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชร ไปแสดงที่ไหน ก็ขอให้พี่น้องชื่นชอบ กับการแสดงและก็ปลอดภัย กับการเดินทาง กราบขอบคุณสำหรับทางด้าน ครอบครัวของอันเจริญนะครับ ประธานฝ่ายอุปถัมภ์ ก็มี คุณแม่ อัญพัฒน์นะครับอันเจริญ และ ประธาน คุณธัญธร สิริรัตตจิรานนท์หรือคุณน้ำหวานนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดงานครบรอบ หนึ่งปี ให้กับคุณพ่อ มงคลอันเจริญ และสำหรับ รายได้ค่าเก้าอี้นะครับทางเจ้าภาพ ก็ จัดขึ้นคืนนี้ เพื่อจะนำ รายได้ไปซื้อที่ดินสร้างถนน เข้าสู่วัดไผ่สมนรินทร์ ตำบลบ้านเกาะ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจะทอดถวายณวัดไผ่สมนรินทร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้า หกแปด นะครับพี่น้อง เนื่ ในโอกาสครบรอบหนึ่งปี ของคุณพ่อมงคลนันเจริญ คืนลมหายใจสู่ธรรมชาติ รายได้ทั้งหมด จาก งานนี้จะนำถวาย ให้กับทางวัดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา และชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ด้วยนะครับพี่น้องนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นึกว่าพระสิทธิ์วงศ์นินเอามาให้ที่ไหนเอาเอามาขายให้ชุดใหม่ๆ ฟังการบรรเลงนะครับจากทีมงานปี่พาทย์รับร้องของคุณ สมานบุญจันทร์นะครับปี่พาทย์ประจำทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชร เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไม่ไกลครับพี่น้อง วัดโคกมะยม ตำบลคันหามนะครับอำเภออุทัยครับพี่น้อง พบกับทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรครับพี่น้อง อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ไปพบกันที่วัดโคกมะยมนะครับตำบลคันหามอำเภออุทัยอยุธยา
ขอเสียงปรบมือสักครั้งกับศิลปินฝ่ายหญิง ที่รำถวายมือในเวทีสักครั้งเถอะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอบคุณครับ